สุดฮือฮา มิน พีชญาประกาศสละชีวิตโสด รับวันวาเลนไทน์ ทำเอาชาวเน็ตสะดุดตาตรงเหตุผล มิน พีชญานางเอกสาวสวยชื่อดัง ได้ออกมาประกาศสละชีวิตโสดรับวันวาเลนไทน์ พร้อมเผยเหตุผลที่ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นสำหรับนางเอกสาวสวย มิน พีชญา อดีตนักแสดงสังกัดช่องเจ็ด ซึ่งปัจจุบันสาวมีนผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ ไม่ว่าจะเป็นบทไหนๆ นางเอกสาวมิน พีชญา ก็ตีบทแตกทุกบทบาทจริงๆนอกจากงานในวงการ ทางบ้านของสาวมีน ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โครงการหมู่บ้านจัดสรร และเป็นตัวแทนจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรรายใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น และล่าสุดทำเอาฮือฮากันเลยทีเดียว เมื่อสาวมิน พีชญาประกาศสละโสดรับวันวาเลนไทน์ ซึ่งได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ช่วงนี้มีแต่ข่าวมือที่สาม วาเลนไทน์ปีนี้สงสัยมีนต้องมีแฟนแล้วดีไหม จะได้ไม่เป็นข่าวมือที่สามใครอีกอ่ะสละชีวิตโสดวันวาเลนไทน์ดีกว่า